มื้อเย็น นี่ที่รัก แกงผักหวาน นี่ น่าจะเป็นปลาทูแม่ทำ ก็มีวุ้น วุ้น วุ้น แล้วก็มีชุบชุบ ชุบชุบ สองอัน แล้วก็มีกะเพรา อะไรกันมาลูก ยังเบิดไม่หายเลยอะ เป่าให้เขาหน่อย ใครก็ได้เป่าให้หน่อย ไม่เอา ให้แฟนเป่าคนเดียว เป่าให้หน่อย เป่าปู้อะ กินข้าวก่อนนะ เพราะว่า ไม่ขวาทำมาให้อะ ลองชิมก่อนนะ นี่ผักหวาน ได้อยู่ ถ้ามีไข่มดแดงนะมึงเอ้ย ได้ ฝีมือพอใช้ได้อยู่ ไปแล้ว จะกินข้าวแล้ว ที่รักกินข้าวด้วยนะ คิดถึงนะคะ รักมากด้วย